ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนส่งสัญญาณตึงเครียดขึ้นมาอีกระลอกนะครับหลังจากจีนออกมากล่าวหาว่าสหรัฐคุกคามความมั่นคงทั่วโลกเนื่องจากบริษัท spacex กำลังสร้างเครือข่ายดาวเทียมสอดแนมหลายร้อยดวงภายใต้สัญญาลับกับหน่วยข่าวกรองสหรัฐครับ บัญชีเว่ยป๋อของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ระบุว่าโครงการนี้แสดงให้เห็นถึงความไร้ยางอายและสองมาตรฐานของสหรัฐเนื่องจากก่อนหน้านี้สหรัฐมักจะพุ่งเป้าโจมตีบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติจีน ในฐานะภัยคุกคามความมั่นคงของสหรัฐมาโดยตลอด ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากรายงานพิเศษของสำนักข่าวรอยเตอร์สเปิดเผยว่า Starshield ธุรกิจของบริษัท spacex กำลังพัฒนาเครือข่ายดาวเทียมภายใต้สัญญาลับมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ลงนามเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับสำนักงานลาดตระเวนแห่งชาติสหรัฐหรือ เอ็น อาร์ โอ ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองที่ดูแลดาวเทียมสอดแนม ด้านบรรณาธิการของนิตยสาร Aerospace Knowledge ซึ่งอยู่ภายใต้ความดูแลของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเปิดเผยผ่านสำนักข่าว Global Times ว่าโครงการดาวเทียมสอดแนมของ spacex จะก่อให้เกิดความท้าทายต่อความมั่นคงและเสถียรภาพระดับโลก เนื่องจากการสอดแนมของสหรัฐเป็นที่น่ากังวลอย่างมาก
Or BECO,
ขณะที่ จีนก็มีแผนเริ่มสร้าง
separation of the side boost,
ดาวเทียมสอดแนมและยิงขึ้นสู่วง
followed by side booster boostback burn startup, and then the center core main engine burn a few seconds.
โคจร เช่นกันนะ ครับท่ามกลาง การแข่งขัน อย่างขับเคี่ยวในด้านอวกาศของชาติมหาอำนาจ สหรัฐและจีนไม่ได้เป็นเพียงสองประเทศที่สร้างดาวเทียมสอดแนมนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือก็ได้ยิงดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่วงโคจรไปแล้วการเสริมเขี้ยวเล็บทางการทหารของเกาหลีเหนือในระยะหลังๆก็กำลังสร้างความกังวลใจและให้สหรัฐและพันธมิตรในเอเชียตะวันออกไม่น้อยครับคุณผู้ชมโดยวันนี้เกาหลีเหนือได้อวดโฉมเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาดใหญ่พิเศษในการฝึกซ้อมของหน่วยทหารปืนใหญ่ในภาคตะวันตกของประเทศครับ
전등간 폭음이 천지를 뒤흔드는 속에 서슬풀한 강초신들에서 용암 마냥 거세차게 뿜어져 나 향해 힘차게 날아갔습니다.
สำนักข่าว เค อาร์ ที ของทางการเกาหลีเหนือเผยภาพคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเข้าร่วมสังเกตการณ์การใช้เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด หกร้อย มิลลิเมตรนะครับ โดยการฝึกซ้อมมีเป้าหมายเพื่อทดสอบศักยภาพในการทำสงครามและสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังกำลังพลหน่วยทหารปืนใหญ่ในการต่อสู้
우리 군대가 보유한 파괴적인 공격 수단들이 상시 적의 수도와 군사력 구조를 붕괴시킬 수 있는 완비된 태세로서 전쟁 가능성을 차단하고 억제하는 자기의 사명 수행에 더욱 철저해야 한다고 말씀하셨습니다.
ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือได้เรียกร้องให้พัฒนากองทัพให้มีความทันสมัยเพราะเครื่องยิงจรวดจะเป็นวิธีการโจมตีหลักในการเตรียมทำสงครามนะครับ โดยการอวดโฉมเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาดใหญ่พิเศษเกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้สามลูกไปตกในทะเลทางฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลีครับ